ว้าว วันนี้คุณแม่ทำเค้กเอลซ่าให้พี่ปลายฟ้านะคะ กลับมาจากทะเลเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ปายกัน ดื้อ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  ดื้อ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 เอาไม่ใช่เหรอ Happy birthday to you อ่ะลุกขึ้นนั่งหน่อยเร็วคุณยายปิดพัดลมหน่อย อาจ๊ะเอ๋ Happy birthday ปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ Day to you เก็บก่อนลูก Happy birthday Happy birthday อ่ะน้องมานั่งมา น้องมานั่งมา ค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้ย เอ้ย พี่ปายอธิษฐานก่อนค่ะ ขอให้พี่ปายเป็นเด็กดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโตขึ้นมาเป็นเด็กที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ โอเค Happy birthday to you เป่าเลย โอ้
อืม สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เชิญนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ได้ของ อีกครั้งหนึ่ง เปิดได้ค่ะ อ้าว อันนี้
อ๋อเหรอ
สุขสันต์วันเกิดหนูด้วยเหรอ ทำยังไงก่อนคะ
แม่หนูอยากได้
ค่ะ อ้าว นี่อันเล็กนะ เดี๋ยวเล่นด้วยกันค่ะ อันนี้อันใหญ่ ขอบคุณค่ะยังคะ ค่ะ
อันนี้เอามาอันเหรอ
ทำอาหารค่ะ ใช่ค่ะ
มันเปิดได้หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยแกะเล่นกันนะคะใช่